อันนี้ สอบถามพี่ๆนะครับ เนี่ยเวลาเราเปิดกุญแจ อันนี้ก็ขึ้นปกติ แต่อันเนี้ย มันทำงานตลอดเวลา แล้วยังยังไม่จบ คือ เวลาเอาขาตั้งขึ้น ไอเนี้ยทำงานเองเลย ไอเนี้ยก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะรีเลย์ก็เปลี่ยนใหม่ พอขาตั้งลงมันก็ตัด ในรูปอันนี้ก็ขึ้น สอบถามผู้รู้สอบถามพี่ๆในกลุ่มนะครับ เนี่ยมี เสียง เสียงไอ้ ปั๊มติ๊กมันทำงานตลอดเวลาครับ ผมสงสัยไอ้เนี่ยจะพังหรือเปล่าหรือว่า ยังไง ก็ รบกวนผู้ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ แนะนำหน่อยนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไร หรือทั้งคันแล้วเนี่ย <laughs> ช่วยด้วยครับ